ค่ะภาพนี้นะคะมีความน่าสนใจอยู่ที่การวางองค์ประกอบของภาพ ซึ่ง มีการวางองค์ประกอบด้วยรูปทรงของกิ่งไม้ขนาดใหญ่อยู่กลางภาพ แล้วจัดพื้นที่ส่วนบนเนี่ยให้เป็นพื้นที่ของจุดเด่น ก็คือมีภาพเสือนอนอยู่บนกิ่งไม้ แล้วก็มีธรรมชาติต่างๆ ล้อมเป็นเป็นสภาพบรรยากาศ โอบรับกับตัวสิ่งแวดล้อมที่เป็นฉากหลัง ซึ่ง เราแทบจะไม่ได้เห็นพื้นที่ที่เป็นฉากหลังแบบธรรมชาติจริงๆ แต่เราจะเห็นว่าพื้นที่สีขาวตรงนี้มันเหมือนจะเป็นความว่างเปล่า มันเหมือนจะไม่มีอะไร มันเหมือนจะเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ให้ความหมายในนัยยะอะไรที่ที่ต้องการบอกเล่าให้คนดูได้เข้าใจว่าเออต้นไม้ตรงนี้ เป็นฉากที่ไหน เป็นฉากกลางวันหรือกลางคืน หรือมันแสดงความหมายใดๆ นอกจากความว่างเปล่า ตรงนี้เนี่ยเป็นความพิเศษที่ทำให้งานชิ้นนี้เนี่ยมีความเป็นร่วมสมัย เหมือนกับว่าต้นไม้ตรงนี้มันกำลังถูกอากาศที่เป็นสีขาวเนี่ยโอบรัด แล้วพยุงตัวให้เกิดความเบาลอย รวมไปถึงตัวเสือที่อยู่บนกิ่งไม้เนี่ยก็ให้ความรู้สึก เบาสงบมีความปลอดภัยด้วยพื้นที่สีขาวตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่โอบรับรูปทรงตรงนี้ให้มันเกิดความรู้สึกมั่นคง แล้วก็ปลอดภัยอยู่บนภาพรวมของกิ่งไม้ใหญ่ได้นะคะ